สวัสดีครับ พี่กันต์ เกต นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดทางสาย แต่เรายังไม่ขึ้นไปนะครับ นี่บรรยากาศนี่พระ พระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยครับ มุ่งหน้าสู่ทะเลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ ไปน้องเกตพี่กันต์ ไปเราไปขึ้นไปเจดีย์ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไป เราขึ้นบันไดไปทางนี้นะ ไป
สองร้อยเมตร
ระยะทาง ไปบูชาพระบรมพระสารีริกธาตุนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ขึ้นโดยบันได ทีนี้เราจะมาพัฒนาพลังกันดีกว่า กิ๊กเรากินข้าวกันแล้ว ใครแข็งแรง ขึ้นบันไดไปจนสุดได้นะครับ นู่นนะครับ น้องเกดไปแล้วครับ น้องเกดนำหน้าไปแล้ว ระวังอย่าลง ระวังล้ม อีกแล้วนะครับ น่าจะ เอารถขึ้นมาได้ แต่เราไม่ได้เอารถมา เดิน เหนื่อยหน่อยนะครับ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆ เจอแล้ว นี่ นะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ อีกนิดเดียว อ่า นี่นะครับ เราถึงที่บรรจุ พระบรม พระสารีริกธาตุแล้วนะครับ นี่ สวย สวยนะ ถ้ารถขึ้นมาได้ เรารถขึ้นมาได้เรา มาผิดทางนะครับ อันนี้คือพระมหาเจดีย์ ภักดีประกาศนะครับ นี่ พี่ปายเหนื่อยแล้ว อันนี้ครับ เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเรา คือไปไหว้สักการะนะครับ พระบรมสารีริกธาตุ ใช่ไหมพี่เกศน้องการพี่ปาย คุณแม่ โอ้ยเหนื่อย ขอพรอยู่นะ พี่การเราก่อนลูกการการ ไม่เสียงดังนะ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ สวยนะเนี่ย เราเคยมากันแล้วนะครับ นี่ เอาละครับอันนี้บรรยากาศข้างในนะครับ คันนี้เป็นสกาด้วยพวงมาลัยมะลินะครับ เอ ใส่ขาสั้นนะครับ ก็ต้อง เปลี่ยน เป็น เป็นผ้าถุงนะครับ เพื่อความเป็นเรียบร้อยนะครับโอเค น้องๆเด็กๆอยู่ข้างบนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราอธิษฐานก่อน นะครับแล้วเราก็ใส่บริจาคเลยครับ เราก็ถือ นี่ไปข้างบนนะครับ หลังเข้า นี่ ก็สวยนะครับสวยดีเดี๋ยวเราจะไปถ่ายนอกข้างนอกก็นี่เป็นวิว เป็นวิวทะเลอ่าว นะครับ อ่าขึ้นมาหมดแล้ว ตอนนั้นเรามายังไม่เสร็จเลยนะ เกือบเกือบสิบปีแล้วนะ อ่า พระพุทธรูปนะครับปาง ห้ามญาติหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่แน่ใจ ภายในจะสวยงามมากเลยนะครับ นะครับทางเข้ากลับไหว้อยู่นี่ครับ อ่ะ ไป ไปไปเร็ว เดินขึ้นบันไดเลยเดี๋ยวครับ เดินขึ้นบันไดลิง เกสปีนได้ไหมลูก อ่ะ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา อ่า ดีครับครับผม อันนี้จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ นะครับพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านบนนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย อ่า เราก็จะมากราบสักการะนะครับ ที่นี่เลย ไปนั่งลุกไปนั่ง อ่าโอเคเดี๋ยวขอ กราบพระบรมสารีริกธาตุก่อนนะครับอยู่ข้างบนนะลูกนะครับนี่เราเห็นไหม ครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับที่ทางสถานที่พระบรม สารีริกธาตุนะครับ เขาจะเปิดให้แค่สิบวัน นะครับซึ่งเป็นวันวิสาขบูชานะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีของพวกเรามากๆเลยนะครับของและของครอบครัวของพวกเรา นะครับซึ่งวันนี้นะครับเขาเปิดวันที่สอง นะครับวันที่สองนะครับจากทั้งหมดสิบวันนะ อ่า เดี๋ยวเราก็โอเคนะครับเราบูชาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน นะครับผม <laughs> ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับผมครับผมครับไป ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงทางออกนี่ทางออกตรงไหนอ่านอ่านครับผม อ่าครับผมครับ การระวัง ลงนี่เป็นบันไดลิงนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเขาเรียกว่าเป็นบันไดลิงนะจะชันนะโอเคเดี๋ยวเราขอลงก่อนนะครับผม อ่ะนะครับ เราลงมาเสร็จแล้วเราก็เราก็อยู่ตรงบริเวณนี้เดี๋ยวเราจะขอ อนุญาตนะครับไหว้พระก่อนไหว้พระทำบุญก่อนนะครับ อ่า อันนี้จะเป็น วิหารด้านล่างนะครับ นี่อ่าเดี๋ยวเราเราไหว้พระตรงนี้ก่อนนะลูก นี่นี่ครับ สวยไหมลูกสวยไหมนี่เห็นไหม สวยไหมครับนี่ อ่าเดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนนะ ไปไหว้พระก่อน คืออะไรลูก เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างต่อ ใช่ไหมแต่ก่อนลงไปข้างล่างเดี๋ยวเราดูบรรยากาศ รอบๆก่อนนะ นี่แม่เขากำลังไหว้อยู่นะครับ อันนี้ครับเราพอไหว้พระเสร็จแล้วเราก็ออกมาข้างด้านนอกนะบริเวณนี้ นะครับ อ่ะนะครับนี่เราออกมานะครับ ก็เราจะ เจอนี่ ทะเลนะวิวสวยด้วยอ่ะ เห็นไหม เห็นไหมเกสน้องเกส แต่แดดร้อนนิดนึงนะพี่ปานนะ ทะเลไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงนู้นนะเราจะลงไปข้างล่างข้างล่างก็สวยเหมือนกันนี่นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบนะ นะครับอันนี้จะเป็น อ่าวไทยเราเนี่ยแหละครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะ ตรงบริเวณอ่าวบางกูดนะครับ อันตรงนั้นก็จะเป็น เอ่อ อ่าวบ่อทองหลางนะ นะครับ ตรงบริเวณนู้นเลยริบๆนู่นน่ะ <coughs> ริบๆนู่นเลยเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นั่นนะครับ นั่นนะครับริบๆนู่นเลยนะ ที่เราไปกันมาเมื่อวานนะครับ บริเวณด้านตรงนั้นก็จะเป็นอ่าวบ้านกูดนะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างกันต่อ นะครับ นี่ สวยงามมากเลยนะครับสถาปัตยกรรมไทยของเรา นะครับ อืมนะเรือประมงครับเขากำลังหาปลาเพื่อนๆเห็นเรือประมงกันไหมเอ่ย น้องกันกับน้องเกดเขาลงไปข้างล่างกันแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลงตามไปเลยนะครับ อ่า ใช่ก็เราเคยมาตรงนี้ไงจำไม่ได้ป่ะ มันต้องไปตาม จี พี เอส แต่เราไม่ได้มา เราเสียดายมากเลย อ่านะครับนี่เป็นอ่าว เห็นไหม นี่ครับเป็นอ่าวอีกนี่เป็นด้านล่างแล้วครับด้านล่างแล้ว ด้านล่าง นั่นก็จะเป็นอ่าวอีกอ่าวหนึ่งนะครับผม ไปเดี๋ยวเราลงไป ไปข้างหลังนู่น
เอามันเดิน
นู่นดูจะรู้นู่นเนี่ย
ไปทางเดินนี่เดินมาตรงนี้
นี่นะครับ อันนี้ครับก็จะเป็น ปางสายญาตินะครับพระพุทธรูปปางสายญาตินะครับนี่เป็นด้านล่างและ เป็นด้านล่างนะครับที่เราลงมากันนะครับ นี่ เขาก็จัดเตรียมเก้าอี้ไว้สำหรับ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับเขาก็อาจจะเป็นพิธีประกอบพิธีทาง สำคัญทางศาสนานะครับ อ่าอันนี้ด้านหน้านะ นะครับด้านหน้า คุณแม่เขาก็กราบพระอยู่นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ อ่า นะครับจะพาน้องเกดมาดูนี่อ้าว ข้างใน นี่ ตรงนี้เป็นอ่าวเห็นไหมสวยไหม อ่าวนะครับ นี่นะครับเรามาดูวิวข้างล่าง อ่ะเดี๋ยวเราเดินมานี่ เราเดินไปตรงนู้นดีกว่านะกันเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้น
หนูเห็นทะเล
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นไปตรงนู้นก่อนดีกว่าตรงนู้นนะ
ทะเล
เดี๋ยวเหยียบธรณีประตูนะเออไป เห็นไหมนี่คืออ่าวนึงเห็นไหมสวยป่ะลูก
ทะเล
มันก็ต้องมันก็ร้อนเป็นธรรมดานะลูกนี่เห็นไหม สวยมากเลยอ่ะ เห็นไหมโห
รอไหม
มันก็ร้อนนะแต่ว่าเพราะอยากดูความสวยไง เห็นไหม
นี่ทะเลเหรอ
เห็นไหมลูกโอ้ยตรงนู้นน่ะ
อันนี้ทะเลเหรอ
ใช่ลูกทะเลเลยลูกเห็นไหมสวยมามากเลยอ่ะ อืม นะครับสวยงามมากเลยนะครับ พื้นที่นี้นะครับ เออนานๆเราจะมาสักที นะครับนี่เราอยู่ข้างล่างแล้ว นะครับมา สวยงามมากเลยนะครับ นะครับนู่นตรงนู้นวิวนะสวยเลยอ่ะ สวยงามมากเลย อ่านี่ครับเราก็มาเลยครับนี่ไงสวยงามไหม การเอ้ยการมองกล้องเร็วๆ
ได้
การมองกล้องสิขา
มองไม่ได้
ทำไมล่ะ อ่าเร็ว สวยปะสวยงามมากเลยเอาโอเคไม่เป็นไร ไปเราเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันต่อไป
นู่น
ไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินลงมาข้างล่างกันแล้วนะครับรอคุณแม่ก่อนเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปนี้ ตรงนี้นะ ไป
เสียงอะไรอะประทัด
วัดทัดไงลูกเขาจุดกันข้างล่างอ่ะเดี๋ยวเราเดินจะเดินลงไปรอคุณแม่ก่อนนะ
ไม่เอากลัวประทัด
เป็นไงบ้างน้องเกสเป็นไงสวยไหมวัดนี้สวยปะ
ไม่สวยกลัวประทัด
ไม่สวยกว่าทัดอะไรแล้ว เพราะว่าสวยไหมสวยป่ะพี่กัน สวยป่ะเห็นวิวทะเลรอก่อนสิรอก่อนรอคุณแม่ก่อนรอคุณแม่ก่อนนะ
เหนื่อยอะ พ่ออยากกินน้ำแป๊บอะ
อ่า อะไรนะ
อยากกินน้ำแป๊บ
น้ำแป๊บคืออะไรลูก
สวัสดี
อ่านะครับวันนี้เราก็จะมาอีกจุดหนึ่งคือ พระพุทธกิติสิริชัยนะครับนี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะใช้เวลาไหว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ สวยงามมากเลย นะครับ ประวัติโดยสังประวัติของ การสร้างนะครับ การสร้าง นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาไงเอ่ย ไปไหว้นะ ไหว้ก่อนนะแป๊บหนึ่ง <laughs> การมาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวชุดหนึ่ง อ่ะการมาใส่มาหยอดตู้เลยมา มาเร็ว อ่ะหยิบที่คุณยายเร็ว เอาที่คุณยายป้ามานี่เลยมา นี่แหละครับสวยงามมากเลยนะครับ พระพุทธรูปนี้ก็น่าจะสร้างประจำ ของพระพันปีหลวงเรานะครับ นะครับ อันนี้ครับก็ข้างหน้านะครับจะเป็น อ่าวนะครับ เป็นอ่าว นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นะ อ่าวนะครับ เป็นทะเลสวยงามเลยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับของ ชาวบ้าน ถิ่นนะครับ นี่น้องเกรซต้องกันนะครับก็กำลัง จะไหว้นะครับ อ่า นะครับ นะครับ อ่า นะครับน้องเกดน้องเกดท่าทางจะง่วง นะครับนี่พี่กัน พี่ปายก็กำลังจุดธูปเทียน จุดธูปให้ติดทุก ทุกต้นนะให้ทุกดอกนะ แล้วระวังนะ ระวังนะ อ่าติดแล้วพี่ปายติดแล้วเดี๋ยวพี่กัน อ่าตุจาอธิษฐานเลยลูก ให้หนังสือเรียนเก่งนะเรียนหนังสือเก่งนะ ใช่ไหม โอเค เสร็จแล้วไปปักเลยลูก ปักนู่นเลยไป ไปปักธูปนู่น อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปถึงกันต่อนะไป